ตัวฟังก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวใจถามสิถามสิตอบ
ครับ
ระหว่างต้ากับยายนี่ผู้ใดเก่งกว่าไผ ต้ากับยายผู้ใดเก่งกว่าไผ
ป้าครับ
ต้า ว่าต้าสู่ยายได้บ่ ก็จะถืออยู่ คันต้าคันยายบ่มีต้านะ ยายบ่เห็นหงได้อลูก แม่นบ่
ครับ
เขาว่ายายตาบอดแม่นบ่
ครับ
ยายขาดตาบ่ได้ยายบ่เห็นหงแม่นบ่
แล้วขายอะไรครับ
แต่ยายเอาเปรียบตา
ครับว่ายังครับ
ยายบอกว่า ไอ้หนู มึงเห็นแว่นตายายไหมล่ะลูก บอกหนูก็เลยว่าเอ้ายายทำไมไม่ใส่แว่นยาย ยายไปถามหาแว่นตาทำไม
ตากับยายขาดกันไม่ได้ครับ
เออไม่ครูถามว่ายายทำไมไม่ถามหาแว่นยายยายไปถามหาแว่นตาทำไม
เพราะตาเป็นคู่ชีวิตยาย
โอ้ท่านบอก <laughs> พัฒนามีแววมี
ออกมา
ออกมาแล้วหัวพายนั้นเปิดระเบิดเจอเจอต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีไรไปไรบี้ไรขยี้ขึ้นมาแล้วเว้ยทางรองน้ำแดงไม่ยุ่งไม่ยอมไม่ทนไม่แน่เราจะสับไปพายชาติลักพายของพายเพื่อศักดิ์ศรีเรือดีเรือดังในหัวของบกบกบหัวเรือบอกว่าเย่โบเบกไปแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะต่างคนต่างอัดต่างคนต่างสับสับจู้จี้ขมูขมีขึ้นมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะมาดูในลูกน้ำแดงกันเทียมมาแล้วมันจะกับลูกน้ำเงินนี่เฮ้พลังของใส่เกณฑ์หนึ่งใส่เกณฑ์หนึ่งมีกี่ห้าลากกี่หกจะกระโดดเกณฑ์จิตได้หรือไม่โอ้โหต่างคนต่างสามต่างคนต่างอันมาดูครับโอ้โหในลูกน้ำแดงลูกน้ำแดงเป็นเทพนาลายนาลายแล้วมาเจอกับว่าในในลูกน้ำน้ำเงินในเทพบัลลังก์ทองโอ้โหมานี่ต่างคนต่างสามต่างคนต่างอันต่างคนต่างฟันต่างคนต่างบวต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเกณฑ์ต่างคนต่างสีต่างคนต่างมีและเจียมา
เอาแล้วตอนนี้เจ๊เข้ามาว่ายังไงเทพมาไหลเทพมาไหลไปห้องน้ำแดงเทพมาไหลกลับมาน้ำแดงกลับมาเป็นบัลลังก์ทองเทพบัลลังก์ทองไม่ยอมไม่ยอมไม่ทองไม่เทไว้ไงตอนนี้ตอนนี้เทพบัลลังก์ทอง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 นี่เทพบัลลังก์ทอง
นี่
เทพบัลลังก์ทอง
นี่
เทพบัลลังก์ทอง
นี่
เทพบัลลังก์
นี่
เทพบัลลังก์
นี่
เอาละเทพบัลลังก์ เอาละ หัว อ้าว หัวเราะทีหลังดังกว่าครับบอกเลย
อ่าก็เป็นนั้นว่า เรารอกันมานานแล้ว
ผลการแข่งขันนะคะชิงที่สามเที่ยวเดียวนะคะ ระหว่างเทพนารายณ์ลู่น้ำแดง กับเทพบัลลังก์ทองลู่น้ำน้ำเงิน ลู่น้ำแดงเทพนารายณ์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
พี่น้องครับ ก็ชิงที่สามเราทราบผลกันไปแล้ว ลำดับต่อไปเป็นชิงชนะเลิศในเที่ยวที่สอง ถ้าหากว่า ถ้าเทพศักดิ์สิทธิ์ชนะในเที่ยวนี้